ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้พูดถึง7อันดับราชินีนักบู๊ในยุคซือเจนะครับของหนังฮ่องกงที่ผมจำได้นะครับผม มาในคลิปนี้ก็เลยอยากจะเอ่ยถึงราชินีนักบู๊ในหนังไทยบ้างนะครับผมก็เป็นหนังไทยที่ไล่มาตั้งแต่ยุคระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับตีกันในร้านโอยัวแถบชนบทนะครับหรือมีบทเฉลยผมร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมานะครับผมจนมาถึงในยุคที่หนังไทยมีคิวบู๊ที่สมจริงนะครับมี production ที่ใกล้เคียงเมืองนอกมากขึ้นนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีการจัดอันดับ 5 อันดับนะครับราชินีนักบู๊ของหนังไทยนะครับที่ผมจดจำได้ไม่ลืมนะครับผมซึ่งใน 5 คนนี้จะมีใครบ้างนะครับส่วนตัวแล้วผมมักจะจัดอันดับในคนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าคนนั้นดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอย่างไรนะครับผม โอเคครับไปชมกันเลยครับ อันดับ 5 จารุณีสุขสวัสดิ์จารุณีสุขสวัสดิ์เป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับ เป็นนักแสดงมากฝีมือนะครับแน่นอนว่าบทบาทที่ได้รับนะครับมีมากมายหลายบทบาทเลยนะครับผม และบทบาทในหนังบู๊แอคชั่นก็มีมากมายไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงยุคที่สายหนังนะครับโหยหาพระนางที่ต้องเป็นสรพงษ์จารุณีหรือว่าทูลหิรัญทรัพย์จารุณีเท่านั้นนะครับคือแค่มี2คู่นี้การันตีนะครับสายหนังนะครับซื้อหนังเรื่องนั้นแน่นอนนะครับผม จารุณีคือศิลปินและดาวค้างฟ้าตลอดกาลนะครับเจ้าของฉายานางเอกคิวทองนะครับราชินีจอเงินหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือราชินีนักบู๊นะครับ หนึ่งในตำนานนางเอกหนังไทยขวัญใจมหาชนนะครับที่แม้จะตัวเล็กนะครับแต่เล่นคิวบู๊เตะต่อยนะครับยิงนกตกปลาเนี่ยได้แข็งแรงทะมัดทะแมงดีมากๆเลยนะครับผม หนังแอคชั่นเด่นๆนะครับที่เธอได้โชว์คิวบู๊ที่น่าจดจำก็ได้แก่เรื่องเสือภูเขานะครับพ.ศ. 2522 นะครับ ลูกสาวกำนันนะครับภาค 1 พ.ศ. 2524 นะครับอินทรีสาวนะครับพ.ศ. 2529 นะครับผมแล้วก็เรื่องอินทรีพยองนะครับพ.ศ. 2531 นะครับเป็นต้นนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับมีชื่อว่านารีรัตน์มนสิรินะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือบุษบานะครับมนสิริหลายคนอาจจะไม่รู้จักนางเอกนักบู๊คนนี้นะครับเพราะว่าเธอมีผลงานการแสดงไม่มากนักนะครับ เธอเป็นสาวหน้าตาหวานตาคมนะครับผม สวยแบบหญิงไทยในสมัยนั้นนะครับผมเธอมีส่วนสูงถึง 169 เซนติเมตรนะครับซึ่งก็สูงสง่านะครับ มากกว่ามาตรฐานหญิงไทยในช่วงนั้นทั่วๆไปนะครับผมเคยเป็นอดีตนางแบบนะครับแล้วก็ได้ลองมาเล่นหนังครั้งแรกนะครับในบทสมทบนะครับในเรื่องลำพูนดำนะครับพ.ศ. 2526 นะครับผมและก็มีผลงานนะครับที่มักจะเป็นบทที่ต้องมีคิวบูแทบทุกเรื่องเลยนะครับอย่างเช่นเรื่อง ขุนโจร5นัดนะครับพ.ศ. 2526 นะครับ เขี้ยวฉลามพ.ศ. 2527 นะครับแล้วก็เรื่องอีเสือเทียนนะครับพ.ศ. 2527 นะครับผมซึ่ง เรื่องหลังนี้นะครับผมจำเธอได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเธอสวมชุดดังสีดำนะครับคาดเข็มขัดปืนข้างเอวนะครับเนี่ยดูเท่ไม่หยอกเลยนะครับสำหรับ ชุดที่เธอใส่ในเรื่องนี้นะครับอีเสือเทียนพ.ศ. 2527 นะครับผม อันดับที่ 3 อภิฤดีภวภูตานนท์นะครับผม คุณแก้วอภิฤดีนะครับเป็นนักแสดงที่รับบทได้หลากหลายนะครับแล้วก็ไม่ยึดติดกับภาพนางเอกสักเท่าไหร่นะครับเธอเป็นได้ทั้งนางเอกนักบู๊นะครับเป็นนางร้ายก็ได้บทยั่วยวนบทชีวิตเข้มข้น หรือบทนางเอกหนังกุ๊กกิ๊กตลกเธอก็สามารถเล่นได้ทุกบทบาทนะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะพูดถึง part ของหนังแอคชั่นเน้นคิวบู๊นะครับที่เธอเองก็มีผลงานอยู่หลายต่อหลายเรื่องนะครับซึ่งโดยภาพลักษณ์และบทบาทตอนเข้าวงการแรกๆนะครับ เธอถูกวางให้เป็นนางเอกนักบู๊มาก่อนนะครับผม จนทำให้เธอนะครับถือเป็นราชินีนักบู๊ของหนังไทยที่โด่งดังในช่วงนั้นด้วยส่วนสูงถึง 170 เซนติเมตรนะครับถือว่าสูงเกินมาตรฐานหญิงไทยในช่วงเวลานั้นไปโขเลยนะครับ เธอจึงมีรูปร่างที่สูงใหญ่ดูแข็งแรงนะครับทำให้เล่นบทบู๊เตะต่อยยิงปืนผาหน้าไม้ได้ดูสง่าไม่น้อยเลยนะครับ หนังแอคชั่นเด่นๆที่เธอได้โชว์คิวบู๊ที่น่าจดจำก็ได้แก่เรื่อง อั้งยี่นะครับเวอร์ชั่นปีพ.ศ. 2526 นะครับผม แม่หัวลำโพงนะครับพ.ศ. 2526 นะครับ ลำพูนดำพ.ศ. 2526 นะครับ อีสาวเมืองสิงห์พ.ศ. 2526 นะครับแล้วก็เพชรตัดเพชรนะครับพ.ศ. 2527 นะครับเป็นต้นนะครับผมอันดับที่2นะครับจีจ้ายานินสำหรับเธอคนนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับสำหรับเธอนะครับถือเป็นราชินีนักบู๊ของหนังไทยยุคใหม่นะครับคนเดียวโดดๆเลยนะครับตอนนี้นะครับแค่เพียงหนังเรื่องแรกนะครับที่เธอได้แสดงนะครับอย่างเรื่องช็อกโกแลตปีพ.ศ. 2551 นะครับ ที่เธอแสดงบทแอคชั่นนะครับเตะต่อยเสี่ยงตายนะครับแบบเดียวกับหนังบู๊แอคชั่นดังๆของฮ่องกงในยุค 90 เลยนะครับผมโดยแสดงฉากแอคชั่นเสี่ยงๆด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ หลังจากที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนะครับก็ทำให้เธอดังเป็นพลุแตกนะครับเพียงชั่วข้ามคืนนะครับไม่เฉพาะในไทยนะครับแต่ว่า แทบจะทั่วเอเชียนะครับผมหลังจากโด่งดังนะครับเธอก็มีหนังบู๊สไตล์เล่นจริงเจ็บจริงมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องจีจ้าดื้อสวยดุนะครับในปีพ.ศ. 2552 นะครับผมแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าเรื่องแรกนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมชอบคิวบู๊ของเธอในเรื่องนี้นะมันดิบหนักและแน่นดีนะครับ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานหนังอีกหลายเรื่องนะครับอาทิเรื่องเช่นเรื่องจักรแลนนะครับปีพ.ศ. 2554 นะครับ หนังร่วมทุนไทยเกาหลีนะครับอย่างเรื่องวอนโดนเตะนะครับในปีพ.ศ. 2556 นะครับผม แล้วก็เรื่องต้มยำกุ้งภาค 2นะครับในปีพ.ศ. 2556 นะครับผมแล้วก็มีหนังที่เป็นบทสมทบทั้งไทยและเทศอีก 2-3 เรื่องนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่ผลงานภาพยนตร์มีค่อนข้างน้อยมากนะครับ หลังๆก็หันไปเล่นละครรับบททั่วๆไปซะส่วนใหญ่นะครับ อันดับที่1นะครับก็คือหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงนะครับผมเธอคนนี้นะครับนี่คือหนึ่งในตำนานราชินีนักบู๊ของไทยนะครับผมเธอผู้ที่เป็นภาพจำของผมในหนังบู๊ของไทย มาตลอดนะครับ ถือเป็นนางเอกที่เล่นหนังบู๊ได้ดีมากนะครับบทแอคชั่นเตะต่อยทำได้เนียนตานะครับแล้วก็ถือเป็นนางเอกนักบู๊อีกคนที่มัก เล่นบทบู๊บทแอคชั่นเสี่ยงๆโดยที่ส่วนใหญ่จะเล่นเองนะครับไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับผมสำหรับหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงนะครับเธอเข้าสู่วงการภาพยนตร์ครั้งแรกนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2524 นะครับจากบทบู๊เรื่องเพชรตัดหยกนะครับผมแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเธอจึงได้บทบู๊แนวนี้เรื่อยมานะครับจนได้รับฉายาว่าราชินีหนังบู๊นะครับผมซึ่งยืนหนึ่งที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับผมหนังแอคชั่นเด่นๆที่เธอได้โชว์คิวบู๊ที่น่าจดจำนะครับก็ได้แก่เรื่องเพชรตัดหยกนะครับในปีพ.ศ. 2524 นะครับผมแล้วก็เรื่องไอ้ฝางรพทนะครับ ปีพ.ศ. 2525 นะครับผม ลูกสาวนักเลงนะครับปีพ.ศ. 2525 นะครับผม แหกนรกเวียดนามนะครับปีพ.ศ. 2525 ไอ้ป.4 ไม่มีเส้นนะครับปีพ.ศ. 2526 นะครับผมพยัคฆ์ยี่เกปีพ.ศ. 2526 คาดเชือกปีพ.ศ. 2527 ยันสู้ปืนปีพ.ศ. 2527 มือปืนคาราบาวปีพ.ศ. 2528 ปลุกมันขึ้นมาฆ่า ปีพ.ศ. 2530 เรื่องเกิดมาลุยภาค 3 นะครับพ.ศ. 2533 นะครับเป็นต้นนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับราชินีนักบู๊ของหนังไทยนะครับเท่าที่ผมพอจะจำได้นะครับก็จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นบ่อยๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่ผมเคยดูหนังนะครับผม สำหรับใครที่จดจำใครได้มากกว่านี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าจะมีใครที่อีกนะครับคลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ